ดูโชเฟอร์จะทำยังไง
ไปเลยไปเลย
โอ้ เบี่ยงออกค่ะ ไม่พาเข้าโคลนนะคะ คือหลบออก
เวียนไป
แต่ตรงนี้จะหลบยังไงดูนะคะ ตรงนี้คือแฉะมาก
เวียนไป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 ้
โอ คุณฉลาดมากเลยค่ะ
เดินไป
ไม่พาไปติดโคลนเลยนะคะ
ไป
คุณบอกเดี๋ยวคุณเหยียบโคลนก็ได้ แต่รถติดโคลนไม่ได้ เดี๋ยวกระเด็นใส่เด็กๆ
ลงบ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อากาศดีนะคะ ปลอดโปร่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาน้องขุนไปเดินออกกำลังกายกับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเด็กๆกันก่อนเนาะ
เด็กๆเด็กๆ
มีใครบ้างเด็กๆสวัสดีแม่แม่ FC หน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
คนแรก น้องโป๊บ
น้องโป๊บครับ
อยู่ชั้นไหนแล้ว
ป.1 ครับ
ป.1 ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเนยค่ะ
น้องเนยอยู่ชั้นไหนคะ
ป.2 ค่ะ
ป.2 ค่ะ
สวัสดีครับคุณพัฒครับ
น้องพัดอยู่ชั้นไหน
อนุบาล3ครับ
อนุบาล3
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
น้องเนทอยู่ชั้นไหนคะ
ลุงเทศบาลค่ะ
อ๋อ อยู่เทศบาลค่ะ ต่อไป
ตื่น
น้องเตอร์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเตอร์
เตอร์สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยรองเท้า
ผมชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไรคะ
ตาตารองเท้าไปหน่อย
อ๋อ
ดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเตอร์ น้องเตอร์อยู่ชั้นไหนแล้วคะ
มองกล้องมองกล้องลูก
อยู่เทศบาลอนุบาล3เทศบาล
เทศบาล ต่อไป
หนูชื่อน้องเคสค่ะ
น้องเคสอยู่ชั้นไหนแล้ว ฮะ
ชั้นไหนแล้ว อยู่เทศบาลบอก
อนุบาล3อนุบาล3
อ๋ออนุบาล3น้องไม่รู้ว่าตัวเองเรียนชั้นไหน วันนี้6นะคะ วันนี้6ขึ้นรถมา6คนพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไปออกกำลังกายครับพา Khunngein ไปออกกำลังกายแล้วก็พาเด็กๆไปเที่ยวด้วย
คุณก็จะได้ออกกำลังกาย ผู้โดยสารพร้อมยัง
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้ว
เย็บ
โชเฟอร์ พร้อมหรือยังโชเฟอร์
เย็บ ไป
<laughs> ไปกันเลยค่ะ
ครับ
เด็กๆชอบใจค่ะ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเที่ยว แล้วก็ได้พาขุนเดินออกกำลังกายไปด้วยนะคะ
ไป
คืออยากหลอก
สนุกสนานกันมาก
จะต้องดักโดด โอ้ย
เอา
ก็หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะคะ
วางพระ กินหญ้าก่อนเอานั่งรอก่อนแล้ว
นั่งรอเดี๋ยวให้พี่ขุนกินหญ้าก่อน
พี่ขุนกินหญ้าก่อนแล้ว
ให้โชเฟอร์เติมพลังก่อนนะคะ
โชเฟอร์เติมพลังก่อน เด็กก็นั่งรอ
เพราะว่าฝนตกลงมาหญ้าก็เริ่มงอกแล้วค่ะ
ให้ขุนทานก่อนนะครับผมเด็กๆรอได้ไหมครับ
รอได้ครับ
รอได้ไหม
รอได้ครับ
รอได้ค่ะ
เอาเสียงดังๆหน่อยรอได้ไหม
รอได้ครับ
รอได้
เด็กๆเด็กๆกลุ่มนี้ยังไม่เคยขึ้นนะครับ ยังไม่เคยขึ้นสักคนนะครับ
ยังไม่เคยขึ้นเลยเหรอคะ
ยังครับ เนี่ยกำลังมาขึ้นนะครับ
กำลังมาขึ้นครั้งแรกเลยนะคะ
เขาอยากใช้บริการขุนเงินครับ
อ๋อ
แม่ดู เอ้ย แม่ดูด้วย แม่ดู
น้องๆคงเห็นพี่ขุนลากบ่อยแล้วเลยอยากมาลองใช้บริการบ้างนะคะ
ครับเห็นแต่ขุนลากไม่เคยนั่งครับผม
อยากนั่งบ้าง เดี๋ยวให้พี่ขุนเติมพลังก่อน
ไหนแพ่ว่าอยู่ไหน มาเร็วเร็วเร็ว มาเอา
อ้าว
ไปเร็วไปกินข้างหน้าต่อปักเก็บ
เก็บ ไปกันเลยค่ะ
ยาวเลย ไป ไปเลยไปเลย ไปเลยขุนยาวเลย ผู้โดยสารเต็มคันเลยครับวันนี้
<laughs> ผู้โดยสาร6 คนเต็มพื้นที่เลยค่ะ เต็มรถพอดี2 แถวแถวละ3น้องเอิร์ธนะคะเป็นผู้ควบคุม <laughs>
แนะนำ คนโต
น้องขุนเดี๋ยวนี้เขานิ่งมากนะคะ ลากรถแบบเรียบร้อยมากไม่มีเทผู้โดยสารเลยนะคะเดี๋ยวนี้ เวลาวางก็วางแบบเรียบร้อย
เวลาขึ้นรถต้องให้ได้น้ำหนักนะครับน้ำหนักได้ สมดุล
อ๋
balance กันนะครับ
อ
ไป ดูโชเฟอร์จะเอารถติดโคลนหรือเปล่านะครับผม
ดูเส้นทางข้างหน้านะคะมีแต่โคลนเลยนะคะ
ไป
ดูโชเฟอร์จะทำยังไง
เลยไปเลย
โอ้เบี่ยงออกค่ะ ไม่พาเข้าโคลนนะคะคือหลบออก
เดินไป
แต่ตรงนี้จะหลบยังไงดูนะคะตรงนี้คือแฉะมาก
ไปไปไป
โอ
ไป้
คุณฉลาดมากเลยค่ะ
เดินไป
ไม่พาไปติดโคลนเลยนะคะ
ไป
คุณบอกเดี๋ยวคุณเหยียบโคลนก็ได้แต่รถติดโคลนไม่ได้ เดี๋ยวกระเด็นใส่เด็กๆ
เอา
<laughs>
ยังไงอะ
โอ้ยดูพี่ขุน
ไปเลยไปเล
ไอ้แก้วเอายังไง
ยโอ้ยไปเลยโอ้รถติดคนแล้ว
ขุนบอกเด็กๆแค่นี้ขุนดึงได้
นี่เลย
ไปกินหญ้าก่อนไหมลูกคุณ
และกินหญ้า
นี่ตรงนี้นี่
แยะกินหญ้าเลย
วางก่อน
เอา
วาง
วางแบบไหนดูเขาจะวางแบบไหน เก่งมาก
วาง
วางผู้โดยสารเรียบร้อยมากค่ะ โชเฟอร์บอกขอกินหญ้าแป๊บนะคะผู้โดยสารอดทนรอก่อน โชเฟอร์ขอเติมพลังเติมน้ำมันก่อน
แล้วคนได้ไงตรงนั้นแหละ เงินถุง เงินถุงไม่ใช่ หมาน่ะ นู่น
เดี๋ยวไปถามเด็กๆนะคะเป็นยังไง เป็นยังไงน้องเนย สนุกไหม
สนุก
กลัวไหม ไม่กลัวนะคะเค้กก็ไม่กลัว
พี่ก็ไม่กลัว แม่ก็ไม่กลัว
เนยก็ไม่กลัว เตอร์ละกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวน้องพัดล่ะคะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวแล้วโป๊บล่ะคะ
ไม่กลัว
โอ้เด็กๆบอกไม่กลัวเลยนะคะบอกว่าสนุกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอโชเฟอร์ก่อน รถคันนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าโชเฟอร์ชอบแวะ
มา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  มามามา
<laughs> แน่แน่ จะเตะน้องถุงอีกนะคะ
ลอยเลย
วิ่งผ่านไม่ได้เลยขุน
คูเนาะเล็บยังยาว
ไปทุนไป ไปทุนไป พาเด็กๆกลับไป ทุนพาเด็กๆกลับไป
ไปเดี๋ยวเราจะกลับกันนะคะ
ไปไปไปเย็บ
ไปทางไหน
เย็บไป
กลับทางเดิมค่ะ
เย็บ
ถุงเงิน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 
<laughs>
เฮ้ยจะได้จับคุณเงินด้วย
เด็กๆดีใจได้จับพี่ขุนค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าขึ้นแบบนี้คือจับได้สบายใจเลยค่ะ
อย่าจับ ไปเลย
ผ่านโคลนนะคะ
ไปเลยเดินไป
ลบออกลบออกระวังรถติด
งวดนี้ลงน้ำ
ติดไหมเนาะโอ้ได้อยู่ได้อยู่โอ้
ไปไป
อืดอืด
ลากไป
<laughs>
ไปเลย
ค่ะก็วันนี้เราได้พาน้องขุนเงินมาออกกำลังกายพร้อมกับเด็กๆนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็จะขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ